สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ Zoomer X ครับ รถบ้าน มือเดียวครับผมเดิมๆครับคันนี้ ตัวแรกเลยครับ Zoomer X ข้อมูลที่พูดไปเป็นเรื่องจริงหมดนะครับรับรองข้อมูลถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องรับซื้อคืนเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ รถคันนี้จด ตุลาห้าห้าครับผม รถบ้านมือเดียวแต่ซื้อมาก็เขาบังคับโอนนะครับ ตอนนี้ก็โอนเป็นชื่อคนที่ร้านก็กลายเป็นสองมือนะครับผม สีเหลืองครับผม ไม่มีล้มไม่มีชนหนักตรวจสอบให้หมดแล้วนะครับผม ภาษีก็ไม่ขาดนะครับไปโอนเพื่อก็ต่อภาษีมาก็เป็นตุลาหกแปดครับ เล่มเขียวชุดโอนครบหมดเลยนะครับ ชุดสีเดิมจากห้างนะครับมีก็มี รอย ขูดขูดขีดขีดบ้างนะครับตามการใช้งาน สิบ ปีห้าห้าสิบกว่าปีแล้วครับคันนี้ โช้ค สภาพดีนะครับยังไม่มีซึมอะไรนะครับ สภาพยางก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยฮะชุดสีก็มีรอย นิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ ท่อเดิมครับผม เบาะก็เดิมนะครับเบาะนี่ ไม่ขาดนะครับเบาะเดิม ยางหลังก็ประมาณเนี่ยครับ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นาน ป้ายกทมครับผม ไฟเลี้ยวก็ยังเดิมเลยครับเดิมจากห้างเลยนะครับไฟเลี้ยวรุ่นนี้ปกติไฟเลี้ยวนี่จะหัก ชอบหัก เพราะว่าเขาออกแบบมาไม่ค่อยดีแต่นี่ยังเดิมนะครับ ใช้ไม่เยอะรถมันใช้ไม่เยอะ โช้ค โช้คเนี่ยจะเดิมนะผมว่าจำสีไม่ได้ โช้ค ส่วนชุดข้างนี้เราตรวจสอบให้แล้วครับเปลี่ยนให้นะครับเม็ดสายพาน น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้หมดเรียบร้อยหมด ซื้อไปก็พร้อมใช้งานได้เลย คันสตาร์ทก็ยังอยู่ครบหมดแล้วครับเดิมๆนะครับ แบตอ่อนก็สตาร์ทเท้าได้นะครับ จะเปิดเบาะให้ดู รู้สึกใต้เบาะนี้ลูกค้าใส่โช้คมานะครับโช้ค ก็ให้ตามนี้ไปเลยนะครับ ใต้เบาะก็ยังเดิมๆอยู่นะครับสวยใสอยู่ ไม่ช้ำ รถใช้รักษาดีครับผม เนี่ยพักเท้าอะไรก็ยังสวยๆอยู่ ก็มีรอยขูดๆขีดๆนิดๆหน่อยๆไม่มีล้มชนหนักแน่นอนตรวจสอบให้ ถ้าไม่จริงเอามาคืนเลยนะครับรับประกันให้ซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟตอนนี้ สี่หมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อยหก นะครับผมไมล์นี่ก็คิดว่าแท้นะครับใช้จริงก็น่าจะประมาณนี้แหละ เพราะเครื่องยังนิ่มๆอยู่เลย เม็ดสายพานนี่ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว เครื่องดีศูนย์ดี คันนี้เราเปิดราคาขายที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม ขายได้ทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับ ต่างจังหวัดก็จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ เก็บเงินปลายทาง ใครสนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า เก้า ห้า ไม่ค่อยได้แชทนะครับ โทรมาสอบถามเลยนะครับ เงินผ่อนต่างจังหวัดก็ผ่อนได้นะครับ ครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีหกแปดตุลาหกแปด ครับ